คุณหมิงเมืองไทย
เรียกว่าเขาคุณหมิงครับ ลูกใหญ่ๆนี่เขาเรียกว่าเขาคุณหมิง
แต่ นี่ว่าเขาคุณหมิงนี่ครับเขา
ครับผมเป็นหินยุคเดียวกันกับประเทศจีนเขาคุณหมิง เขาเลยตั้งชื่อว่าคุณหมิงเมืองไทย
นี่คุณหมิงเมืองไทยครับ
ครับผมตอนนั้นเป็นหินเขาเตาน้อย กำลังจากเขาเตาหน่อยข้างอยู่ครับแมนครับผมแมนเตาง่อย
เต่าง่อยนวบ
ครับตัวน้อยข้างอยู่ นี่ ส่วนตรงกลางตรงนู้นเขาจะเรียกว่าหินโป่งรูปตัววีคอยยาวน้อยๆพูดอยู่บนแท่นนะครับนี่บ่
เต่าง่อย นี่ครับทางขึ้น ยังก็ ผาหินงาม ผาหินงามนะครับ
เอาปูนเอาหินมาเที่ยนี่เขาเจ้าก็ลำบาก
เสียงเสารถ บรรยากาศ ล่าบันไดขึ้น
เอาว่ามันขึ้นไปเบิ้งก็ยังจะบอกทางลงอยู่
เครื่องข้างอีหลีตัวนี้
<laughs> พุ่นทางขึ้น อันนี้ทางลงไปบันไดว่างหันเด้
ว่าก็เห็นบอกกันลงเหรอเว้ย
ไป
ปฏิโท
ทางจับใจตัวนี้ครับ
เมื่อยแฮะ
ว่าไหวครับตรงนี้
<laughs> โอ้
ผู้ไว้กลับใจเป็นได้เด้อ เอาอีกหน่อยนึง
ปาด
ปฏิโท เฮ็ดเวียกของใหญ่ปานนี้
สูงขนาดนี้
วันนี้เขาว่าพวกเขาว่าแก่เลย
บริหารปอด
ถ้าเป็นมันยิงมิตรสาวขึ้นสาวเลย
สาวคืนนี้ดีเห็นละสาวไว้ไว้อยู่
ใช่กับสาวเล่าขาอ่อน
ทางขึ้น บันได
โอ้สัมพ่อยายเราบ่มา
เราเคยมาแล้ว เราเลยนั่งขา
โตโตโต ก้อนมูบัด มาคืออยู่ดากมูวะ
เฮ้ยว่าแล้ว
จำเอาจำเอา โอ้ยร้านที่คือสำเนียงไม่ถูกกัน
บ่แล้วบอลเห็นล้านอยู่
ไง
บอลเห็นล้านหินอยู่ หินผางามมาดิ
มาข้าวยอดเป็น
ขามากก็สิลูกแค่นี้หรอวะ
ขาลงบ่ หินมันเป็นสั้นเนาะ แสดงว่าขึ้นบันไดไปทั้งเครื่องนี่วะปะเนี่ย
แม่นะครับ คือมันแล้วครับ
นั่งเครื่องเย็น
ไง
ตัว
ต้องขึ้นบันไดไปครับไปชม ลานหิน เอาทางไหนทางขึ้น
ทางไหนก็ได้ครับ
เตี้ย
ครับแต่ทางนั้นเขาจะ
อ๋ออยู่นู่น
โอ้ย
ไม่ ที่พี่แกชอบ
ลงมาทางนี้กัน
ขี้ค่ะ
ยอดขี้ลิง
พี่แกไป เอาเต็มที่เลย
โอ้นี่ศาลาพักเมื่อยวะ
ศาลาขาวอ่อน
นี่ศาลาขาวอ่อนนั่นนะ
เหรียญเดียวตรงนี้จะถึงแล้วครับ
พักได้ นี่ ถนนหนทางเหมือน แสดงว่าถ้ามาจากข้างคุณนี่ยางล้อมาทางสีนี่เนาะ มาทางเส้นนี้ นี่ ถ้าขึ้นจากจุดแรกที่ยางมาเส้นนี้อันนี้มาลัดจุดสุดท้ายเลย
แต่100 เมตรกับซ้ำนี่ค่ะ100 เมตร
อันนี้ ศาลาพักขา เดี๋ยวขึ้นไปเบื้องล้าน กว้างกัน นี่ทางขึ้นไปเบื้องลานหิน เสียงเศร้าเลย โอ้แดดจ้าแล้วตอนนี้เวลา โอ้นี่ ถึงแล้วครับลานหิน คุณหมิงเมืองไทยท่าน คุณหมิงเมืองไทย เดี๋ยวสุดลูกหูลูกตา หินผางามมาดิ บรรยากาศ สวยอยู่ครับผม นี่เลี้ยวจากภาพมุมสูง หน้าผาตั้งตะงาน จะหินอย่างเดียว ทิวทัศน์ อันนี้ทางลง ทางขึ้นทางลง เพิ่นเก่งเนาะเพิ่นเอามาสร้างได้เนาะ
ครับผมไปยิงให้สภาพไปคุณนี่ก็
เฮ็ดสะพานข้ามไปพุ่นดีกว่า
ครับ คนเที่ยวมาโลกเขาเลยจะได้เฮ็ดข้าง ใจคนมาเที่ยวมาอีกทีนึงครับ สะพานไปตามยอดไม้
ต้องใส่ทุนหลายเด้ช่วยนั่น
ที่แรกมันได้งบแล้วแต่ว่าเขาคุยกันว่าลงตัวเลยงบไปเฮ็ดอยู่สะพาน เฮ็ดเชียงคานอยู่บนสกาย
อ๋อ
ก็ย้ายงบ ย้ายไปอยู่ประเทศปุ่น ที่แรกจะลงตรงนี้ก่อนแล้ว
ก็เลยนั่น
วันนี้ผู้ใหญ่เขาคุยกันว่าลงตัวเหรอวะแม่งผลประโยชน์บ่ได้วะ
บ่ได้ดิ
ครับ
ตกลงกันบ่ได้ เออพูดนะ
เขาลูกใหญ่เขาเรียกว่าเขาคุณหมิงครับ ลูกใหญ่ๆนี่เขาเรียกว่าเขาคุณหมิง
แต่ นี่ว่าเขาคุณมิงนี่ครับเขา
ครับผมเป็นหินยุคเดียวกันกับประเทศจีนเขาคุณหมิง เขาเลยตั้งชื่อว่าคุณหมิงเมืองไทย
นี่คุณมิงเมืองไทยครับ
ครับผมตอนนั้นเป็นหินเขาเตาน้อย กำลังจากเขาเตาน้อยข้ามอยู่ครับ แมนครับผมแมนเลยเตาง่อย
เตางอยนวบ
ครับตัวน้อยข้างอยู่ ตรงนี้ ส่วนตรงกลางตรงนู้นก็จะเรียกว่าหินหงส์ลูกตะวีคอยยาวน้อยๆพูดอยู่บนแท่นนะครับนี่บ่
เตางอย
นั่นน่ะ
แม่นนะครับยาวๆนั่นละ
คือลูกของเรา
ครับกำลังหงส์กำลังฟักไข่หรือว่าหงส์กำลังบินขึ้นครับผม เขาเรียกว่าหินหงส์จากหินหงส์ก็ขึ้นมาเขาลูกนี้จะมีพุ่มไม้จะมีเขากดไหลครับหินกดไหลน้อยๆน้ำแหลมนี่ครับหางพุ่มไม้เป็นงามน้อยหนึ่งนิดนึงจะมีน้ำแหลมขึ้นมานิดนึงเนี่ยนะครับกับนิ้วโป้เขาเรียกว่าหินกดไหล
นั่นบ่ นี่บ่
หันนะครับพูดมันอยู่ตรงเขานั่นนะตรงกลางกลางนั่น
อ๋อเนี่ย เนี่ย
อ๋อ
ลงจังสิ
อ๋อนั่น
แม่นครับผม
นี่
หินกดไล่
ครับแล้วบนนี้จะเป็นหินระฆังเขาตกเพราะมันมีเสียงเป็นระฆังครับตรงนี้ครับผม
นี่ครับผมหินระฆังว่าซั่นว่า
อ๋อแม่นดีขอ
อ้าวคือแท้
ดังเฉพาะโซนตรงนี้ครับผม ฟังทางนี้ครับจะดังนี้
หินระฆังเด้
ครับ ไปเฉพาะจะดังนี้ ดังเฉพาะโซนตรงนี้ครับ
เอามาสร้างว่า
ดังเฉพาะโซนตรงนี้จะเป็นบ่ดังครับผม
มึงดูล่ะให้ขอลบมึง
เออบ่มีบุญเด้บ่คอบ่ดัง
อ้าวเอียงเนาะบัดนี้นี่
เออหินระฆัง
ครับอาจจะมีแร่เหล็กผสมหรือว่างูบ่วงข้างในครับผม
มึงดูเหรอ โอ้คนมานั่นถึงว่านั่น
ครับบางคนเขาก็มาลูบขอเลข ขอเลขขอเบอร์ขอโชคลาภ
ขอเอาตัว
ครับปรารถนาเอาเดี๋ยวสัมภา
เห็นหยัง
ที่ยังเนี่ย
เอาเราเบิ่งเอา
นั่น เห็นแล้ว
นั่นนี่แล้ว
นี่
ลงไปซื้อลอตเตอรี่เลยบ่
นี่ มาเบิ่งแม่บ่เสีย
เฮ้ย
โทรศัพท์หน้ามึงน่ะกูได้เห็นเลย
นี่
สัมหาดวงดี
มันแน่เด้
ข้าเจ้าดวงดีเห็นบ่อันที่เฮาขึ้นมาจะมีศาลนั่นนะครับนั่นละเขาเอามาถวายบางคนกลับไปจะฝันดีได้
นี่สี่
เออ
เลขได้หยังเขาก็ซื้อชุดซื้อหยังมาถวายแล้วอยู่ข้างล่าง
โอ้หมองสุดท้ายนั่นบ่
ครับ
ก้าวพลาดนี่มีสิทธิ์เลยเด้นี่
เส้นทางลงครับ เส้นทางลงอันไอ
อันนี้ก็มีค่าเด้ไปเปิดตรงนี้
หินผางาม ผาหินงาม ทางลง <laughs> ปูนทางใต้ อันนี้
แต่ว่าเขาจะตัว
ไต่บันได ไต่บันไดลง เลาะน้ำพุครับเลาะน้ำพุลงมา เส้นทางลงต้องจับห้าวเหล็กไว้ตลอดจับราวเหล็กไว้ ดูนะ หินหลายหลาย มีแต่หินอ้อยต้อย พูดนะคนสร้างบันไดลัดเลาะมานำไอ้ขอดหินโขดหิน ฮอดแล้วฮอดข้างล่างแล้วมีรถมารับ
ป่านนั้นไว้ปันเต้นเอาเนาะแต่ว่าบ่ได้เต้น คือปากกาลั่นเนาะ
ขายของที่ระลึกพร้อม ขึ้นทางหนึ่งลงทางหนึ่ง นี่ทางลง ทางนี้ทางขึ้น ทางนี้ทางขึ้น ทางนี้ทางลง <laughs>